ท่านระโยคาวาจอรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารถนเรื่องเจโตปริยา,ยานเจโตปริยา,ยานก็คือทิพยคุยา,ยานซึ่งไม่มีอะไรแตกต่างกันแต่ถ้าว่าใช้อารมณ์ที่เป็นทิพยไปพิจารณาอารมณ์ของจิตตามที่กล่าวมาแล้วในวันก่อน เป็นเรื่องจิตของท่านที่อยู่ในฌานโลกี <c oughs> แต่ขอได้โปรดทราบว่าการที่เราจะรู้จิตของบุคคลใดอยู่ระดับไหนนั่นเราจะต้องรู้จิตของเราเองก่อนคือเราต้องขึ้นระดับนั้นเราจึงจะรู้ถ้าเรายังเป็นผู้ยังไม่เข้าถึงปฐมฌาน เราก็จะไปรู้เรื่องราวของท่านที่เขาไปถึงเข้าถึงว่าถมไม่ชานไม่ได้หรือว่าเรายังไม่รู้เราไม่ได้ชานอันใดก็ตามเราไม่สามารถจะรู้เขาได้เราจะรู้ได้แต่เฉพาะเราเข้าถึงเท่านั้น <c oughs> ชาญใดที่เราเข้าถึงแล้วชาญนั้นเรารู้ถ้าเขาต่ำกว่าเราเรารู้ถ้าเขาสูงกว่าเราเราไม่รู้นี่เป็นกฎธรรมดา ในส่วนใหญ่เวลานี้คนที่ยังเสพกามอยู่ก็ยังมีอุตสาหย่องเข้ามารู้จิตความเป็นพระอริยเจ้าของพระท่านบางท่านมีหลายท่านในกันที่ปัจจัยกรจิตของท่านูนนั้นเทพยาจัยกรจิตของท่านคนนี้ดีไม่ดีก็พัจจัยกรอารมณ์จิตของพระพุทธเจ้าว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ ยังบอกว่าจิตของพระพุทธเจ้ามี80%บ้างจิตของพระปานมีแปบเร้างจิตของฤาษีเรียงดำมี75%บ้างความจริงจิตของฤาษีเรียงดำนี้ไม่สำคัญจะว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ไปเจ็ดหรือ1%หรือไม่ถึง1%นึ่นี้ไม่สำคัญ สำคัญว่าท่านผู้นั้นรู้ได้อย่างไงว่าจิตของพระพุทธเจ้ามีแปดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เอาอะไรไปเพื่อวัดท่านผู้นั้นเป็นพระพุทธเจ้าแล้วหรือ,อยังนในเวลานี้มีเยอะการพยากรณ์ว่าท่านผู้นั้นเป็นอะไรท่านผู้นี้เป็นอะไรรู้สึกว่าจะเดากันมากเกินไปเรื่องอย่างนี้ถ้าเราจะรู้เราจะต้องเป็นผู้ถึงก่อน ถ้าเรายังไม่ถึงเพียงใดเราก็ไม่สามารถจะทราบอารมณ์ของบุคลอื่นได้ถ้าเราคิดว่าเราทราบนั่นก็คือตัวป่าทานมันกินใจของท่านเสร็จแล้วเชื่ออะไรไม่ได้ดีไม่ดีมันจะพาท่านลงนรกไปนี่ต่อนนี้ไปเราก็มาพูดกันทึ่อารมณ์ใจของพระอริยเจ้า ถ้าเราฝึกเจตวปริยายาก็ต้องฝึกดูจิตของเราเป็นสำคัญอย่าไปสนใจจิตขางองคลอื่นสำหรับจิตที่เข้าถึงระดับฌานสี่หรืออรูปฌานคนดีก็มีสภาพเป็นแก้วใสเหมือนกันเมื่อจิตของพระอริยเจ้าตามที่รับฟังมา แต่กล่าวว่าบุคคลใดก็ตามที่มีอารมณ์มิปัสนายานเข้าถึงจุดเริ่มจะเข้าถึงกีดเป็นพระเรียเจ้าคืออารมณ์มิปัสนายานเริ่มมีอารมณ์แจ่มใสเป็นมิปัสนาจริงๆไม่ใช่วิปัสสนึกวิปัสนาจริงๆก็ได้แก่การรู้แจง้งเห็นจริงการยอมรับนับถือความไม่ดีของขันห้า แล้วความเป็นมาของโลกกฎธรรมดามันเป็นอย่างไรจิตใจเริ่มยอมรับนับถืออย่างนี้ที่ว่าเป็นผู้มีอารมณ์เข้าถึงวิปัสนาญาณสภาวะอย่างนั้นดวงจิตที่ใสเป็นแก้วสำหรับชาญสีหรือบางทีท่านผู้นั้นยังไม่ถึงชาญสีกระแสจิตที่มีความใสยอยู่บ้างตามสมควร แม้แต่เป็นพื้นผิวขอ,ขอบขอบทั้งหมดจะกลายเป็นประกายพึกแพรวพราวเข้ามาในระยะขอบถ้าอารมจริตของท่านบนนั้นเป็นประโภดาบันความแพรวพราวจะปรากฏขึ้นประมาณหนึ่งในสี่ของประดับของจิตก็เหมือนกันถ้าเป็นสกิทาคามีเข้าไปก็เรียกาเข้าไปสองในสี่ ถ้าเป็นนาคามีเขาก็ไปสามในสี่ถ้าเป็นพระหันก็เหมือนกระดวงดาวรระกลรึกทั้งดวงนี่สำหรับท่านที่ฝึกในสายนี้เฉพอจุดแต่การฝึกนี้ย่อมไม่เหมือนกันบางท่านก็ดูเฉพาะจิตบางท่านก็ดูอาทิตยสมานกายเลยทีเดียว อาทิตสมาในกายก็คือรูปของจิตที่เป็นรูปตัวตนเป็นบุคคลอยู่ภายในที่เราเรียกกันว่ากายในกายในกายที่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมสาสนดาตรัสย่อมมุม่หมายเอาสองอย่างคนที่ยังไม่ได้เจตุปริยายานก็ดูเฉพาะอาการกายที่เป็นอาการสามทิศสอง ท่านที่ได้เจตัวปฏิยายานก็ดูกายที่ที่เราเรียกกันว่าจิตมันเป็นอทิสมารกายคือเป็นตัวเป็นตนเห็นผ้าเมื่อ,อไรรู้เห็นตัวนอกมาเมื่อไรเห็นตัวในเมื่อน,นั้น <c oughs> <c oughs> เรียกตาของท่านเป็นตาสองชั้นตาเนื้อดูดูกายนอกตาตาในดูกายใจ <c oughs> นี่บุคคลบุญใดในขณะนั้นจะมีกําลังใจเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสตรจฉันเป็นมนุษย์ชั้นเลวเป็นมนุษย์ชั้นดีเป็นเทวดาเป็นพรหมเป็นพระอริยะผลจะปรากฏมาตามกระแสของใจอาทิตย์สมาในกายจะบ่งชัดว่าท่านพูดนี้เวลาตายไปเวลานี้จะไปไหน <c oughs> และเวลานี้ระดับจิตของท่านเข้าสู่ความเป็นพระอริยะชั้นไหนตอนนี้บรรดาท่านผู้รับฟังจงจําไม่ได้ว่าถ้าเราไม่เป็นพระอริยเจ้าเราก็รู้ความเป็นพระอริยเจ้าของท่านของท่านหลายเรานั้นไม่ได้เหมือนกัน <c oughs> เป็นอันว่าเราต้องเป็นพระอริยเจ้าด้วยความจริงการฝึกเจตุปริยา,ยาน,นี้มีประโยชน์มาก สำหรับจะได้ไว้แก้ไขจิตของตัวเองไม่ใช่ฝึกไว้อวดชาวบ้านไม่ใช่ฝึกไว้ตรวจอารมณ์ของชาวบ้านถา้ามัวไปนั่งตรวจอารมณ์ของบุคคลอื่นเราไม่ได้ตรวจก็แสแดงว่า <c oughs> เราช่วยกวาดบ้านให้ชาวบ้านเขาเตียนไปแต่บ้านของเรามันรกจะเกิดประโยชน์อะไร การฝึกทิพยจุกุยานก็ดีจุตูปปปาตยานก็ดีเจโตัวปริยาณก็ดีปุเพนิวาสานุสติยานก็ดีเขาฝึกว่าชำระจิตของตนเองเท่านั้นที่มาว่ากันต่อไปอารมณ์จิตทิพยจุกุยานแล้วก็สามารถจะใช้ได้ต่อไปถึงตีต่างสยานยานรู้เรื่องราวในอดีตรู้เรื่องราวในอดีตของบุคคลทั้งสัตว์ะวัตถุ รู้เรื่องราวในอน,นาคตของคนของสัตว์และวัตถุรู้ได้ไม่ใช่รู้ไม่ได้เราจะต้องไปเรียนที่ไหนก็ไม่ต้องเรียนเรียนจากทิพยคุยานเองถ้าคล่องแล้วก็ใช้ได้หมดนอกจากนั้นก็รู้ได้ถึงแยถา,ากรรมตายานรู้สภาวะของความสุขและความทุกข์ของคนและสัตว์ที่อยู่ในโลกนี้และวก็อยู่ในโลกอื่น ว่าท่านนหลายเหล่านั้นมีความสุขแระความทุกข์กมาได้เพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยรู้จุดเองความสุขเระความทุกข์ตอนนี้ถ้าสมมติว่าถ้าเราเองยังมีความสุขดีไม่เท่าเขาญาณตัวนี้มีความสําคัญมากเราก็อยากจะสุขเท่าท่านพวกนั้นเราทำยังไง เราก็ดูท่านพวกนั้นที่ท่านพวกนั้นมีความสุขเพราะกรรมอะไรเป็นปัจจัยเขาทําแบบไหนจึงมีความสุขอย่างนั้นเราก็ทําบ้างมันก็สุขไม่ใช่ไปแข่งดีกับท่านแต่ว่าทําตามท่านที่มีอารมณ์ใช้ที่เรียกกันว่ามุทุตาพรอยินดีกับบุคคลอื่นที่ได้ดีมารู้ว่าเขาดีแบบไหนเราก็ทําตามนั้นเราก็ดีตามเขา นี่เป็นอนุวาตยานต่างๆคือจุตูปปาติยานรู้การเกิดและการดับของสัตว์ก็ดีเจโตบริยญาณรู้วาระนำจิตของบุคคลตนเองและบุคคลอื่นก็ดีอุเพนิวาสานุสติยานรู้จักการลึกชาติได้ก็ดีอธตตังิยานรู้เรื่องราวในอดีตก็ดีอานาคตังพยานรู้เรื่องราวในนาคตก็ดี ปัจจุปนงังนทยานรูปผลของกฎของกรรมก็ดีสิ่งตั้งหลายเหล่านี้ไม่ต้องสร้างใหม่ถ้าเราสร้างทิพยคุยานได้อย่างเดียวมันก็ได้หมดถ้าได้ตามนี้แล้วก็ถือว่าเราได้สองในวิชาสามก็ในวิชาสามทนเขียนไม่กบอกว่าหนึ่งทิพยคุยานสองปุเพนิวาสานุสติยานท่านเขียนไม่สอง แต่ที่เราใช้ได้จริงๆมันใช้ได้แปดคือหนึ่งทิพยคุยานสองจุตูปปาติยานสามเจตูบริยยานสี 4, ป่ปุเพนิวาสานุสติยานห้าตีตังติยานหกอนาคตังติยานเจ็ดปัจจุปนังติยานแปดยะถากรรมุตายาน ยานทั้งหมดนี้เราต้องสร้างให้ได้ในระยะที่เราอยู่ในชา้นโลกียังไม่เข้าถึงพระโสดาบันเ <c oughs> มื่อได้ยานทั้งหมดนี้แล้วจะเรียกว่าเตวิโชหรือวิชาสามยังไม่ได้คำว่าเตวิโชว,วิชาสามต้องเพิ่มอาสวัคยาญาณมาอีกหนึ่งความจริงในตำรับเดิมเขาเรียกสองวิชาสองไม่ใช่วิชาสาม <c oughs> แต่สมเด็จพระมาหาสมณเจ้ากรมพยาวชิรยานวโรรถนี่ตามที่คนอื่นเขาเขียนไว้เกิดไป่ทันท่าน,านเขาบอกว่าท่านเติมมาอีกหนึ่งคืออาสวะคยายานการเติมเข้ามาแบบนี้ก็ไม่เห็นจะผิดตรงไหนมันเป็นความดีที่ช่วยส่งเสริมให้เขาถึงนี่ถ้าเราฝึกได้แปดในวิชาอาอวิชาสาม วิชาสามแต่ว่าเราได้แปดทแล้วนี่สองในวิชาสามก็ได้ก็แล้วกัน,กนทีอว่าหนึ่งได้ชิดทิพยจกคุยานสองปุเพนิวาสานนสติยานโดยความจริงเป็นแปดมอได้ถึงตอนนี้แล้วการใช้กําลังจิตจะต้องมีอารมณ์จิตทรงอยู่ในชานสี่ตลอดเวลาถ้าจิตเข้าไม่ถึงชานสี่ญานทั้งหลายเหล่านี้จะใช้ได้ดีไม่ได้ และก็จะได้ครบไม่ได้เมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่แล้วจะใช้ยานประเภทนี้ได้ดีก็ต้องฝึกตั้งเวลาในการทรงตัวของจิตมิเช่นนั้นเราจะรู้อะไรให้จริงจังนานเนิ่นนานละอีิดละอ,อไม่ได้การทรงฌานเป็นของสําคัญการรักษาอารมณ์จิตให้อยู่ในฌานสี่เป็นความหนักสําหรับบุคคลผู้ฝึกใหม่ แต่เราต้องทําให้ชินจะเห็นว่าเป็นของสบายเป็นของง่ายจะใช้กําลังชานสีเมื่อไรก็ชั้นได้ทันทีแล้วตั้งเวลากําหนดจิตไว้ว่าเวลานี้เราต้องการพูดกับผีพูดกับเทวดาพ,พูดกับพรหมนานเท่าไรเราก็พูดได้ตามอธัธยาศัยนั่นเรียกว่ากําลังใจของเราทรงชานเป็นปกติมีอารมณ์เข้มแข็งพอเกินกว่าที่เราจะเป็นปโสดาบัน ความจริงการฝึกสองในวิชาสามนี้ใช้เวลามากกว่าการเป็นประสดาบันการฝึกก็สู่ความเป็นพระอรียเจ้าขั้นประสดาบันทำได้สบายกว่านี้มากแต่ในเมื่อเราใช้กำลังใจเข้มแข็งได้ขนาดนี้ถ้าเราจะทำตนให้เข้าถึงความเป็นพระอรียเจ้า ความจริงถ้าจิตแข็งอย่างนี้แล้วถ้าต่ายเต้าเป็นประบสนดาสิกทาคานาคารัานตามลำดับก็รู้สึกว่าจะสวยเต็มทีท่านในปฏิบัติประเภทนี้แล้วโดยมากท่านจะตัดลักคิววิ่งตรงจุดอนหาตผลแต่ก็ไม่แน่นักอาจจะไปถูกกำแพงใหญ่ชนชนไม่แตกตีไม่พังเสียก่นได เป็นอันว่าการรวบรวมกำลังใจเพื่อความเข้าถึงประโสดาบันยังยากไหมเราเป็นผู้ทรงฌานสี่ถ้าเราไม่มีความเคารพในคุณพระรัตนตรยัยเราก็เป็นผู้ทรงฌานสี่ไม่ได้ทรงวิชาแปดประการตามที่กล่าวมาแล้วนี้ไม่ได้ มีการที่จะส่งได้ก็เพราะอาศัยความเคารพในพระพุทธเจา้ามีความเคารพในระธรรมมีความเคารพในประสงค์รายการดีสองถ้าสินห้าของเราไม่บริสุทธิ์สินบกพร่องสินห้าก็ดีสินสิบก็ดีสินสองรอยี่สิบเจ็ดก็ดีในขณะใดสินที่ไม่บริสุทธิ์จิตนั้นว่าจะโมหมอง,มอ,งอุปาทานจะกิน จะใช่ยานนี้เป็นไปตามความประสงค์ไม่ได้มีท้ายใช้ได้แต่ใช้ผิดผผิิดดพลาดเอาแน่น,นอนอะไรนักไม่ได้ฉะนั้นผู้ที่จะทรงยานทั้งหลายเหล่านี้ให้เป็นปกติก็ต้องทรงอารมณ์เป็นฌานอยู่ตลอดเวลาเมื่อทรงอารมณ์เป็นฌานอยู่ตลอดเวลาอารมณ์ที่เป็นอกุศลมันก็ไม่มีเมื่ออารมณ์ที่เป็นอกุศลไม่มีมันก็มีแต่อารมณ์ที่เป็นกุศล อารมณ์ที่เป็นกุศลมีอยู่แล้วจิตมันจะละมันจะทําลายศินได้ยังไงถ้าหากว่าจิตยังทําลายศินอยู่ก็จงระวังอุปาทานแม้แต่ทิพยจุคาญานเบื้องต้นก็ใช้เอาดีอะไรนักไม่ได้ขณะใด,ดถ้าจิตพลาดจากศิลขณะนั้นอารมณ์จิตก็หมัวหม่องความเศร้าหมองเกิดขึ้นอารมณ์ความแจ่มใสมันก็ไม่มี ในเมื่อแจ่มใสไม่มีเหมือนกับแว่นตาที่มันไม่ใสมองอะไรมันก็ไม่ถนัดนีล่ละบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้ารักษาอารมณ์จิตได้อย่างนี้ถ้าต้องการความเป็นพระเรียเจ้าก็เป็นของไม่ยากเพราะจิตเราชนะนิวรณ์ทั้งหมดได้แล้วถ้าจิตไม่ชนะนิวรณ์ผู้ยานต่างๆมันมีไม่ได้ถ้าจิตชนะนิวรณ์หมดเราต้องการอะไร เรายังขาดอะไรอยู่อีกหนึ่งมรณาโนสติกกรรมฐานหรือว่าการพิจารณาว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเรายังไม่ได้ใช้ถ้ากำลังใจของเราเข้มแข็งแบบนี้เราก็ใช้ไม่อยากถ้าหากว่าเราสงสัยว่าไอ้ก,การเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันเป็นจริงหรือไม่จริงคนเราเกิดมาแล้วกี่ชาติกี่ชาติจริงหรือไม่จริง ล้วก็ใช้อาติตังติยานถอยหลังเข้าไปแล้ใช้ปุเพนิวาสานสุสติยานถอยหลังเข้าไปมันก็จะไปพบความจริงนี่เรื่องสงสัยมันก็ไม่มีคนทําความชั่วตกนรกความทําความดีไปสวรรค์นพรมเป็นความจริงไหมเราก็ถอยหลังตัวเองเราลงไปว่ามันเคยตกนรก,นรกมาแล้วกี่ชาติ เคยเป็นเทวดาเคยเป็นพรหมมาแลกกี่ชาติเคยเป็นคนชั้นดีกี่ชาติเคยเป็นคนชั้นเลวกี่ชาติเคยเป็นสัตว์ติดฉันกี่ชาติแต่ราชาติที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอาศัยกรรมอะไรเป็นปัจจัยมันก็เป็นของไม่อยากและคลําต่อไปจะคลําทาไมขั้นปบสโสดาบันหรือขั้นสีิท่าคามีข้นอนาคามีคลํายันไปถึงอรหันเลย พราะถ้ากำลังทรงได้แบบนี้พอแล้วพอตรงไหนล่ะพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่าคนที่ทรงอารมณ์ได้ถึงขนาดนี้ถ้ามีกำลังจิตแก่กล้าก็เป็นอรหันต์ได้ภายในจิตวันถ้ามีกำลังจิตอย่างกลางก็เป็นอรหันต์ได้ภายในเจ็ดเดือนถ้ามีกำลังอ่อนที่สุดก็มีเป็นอรหันต์ได้ภายในเจ็ดปีไม่ใช่ครบ เราก็จะไปนั่งรอเจ็ดปีทำไมยังเลวที่สุดถ้ามาอยู่ภายในขอบเขตคเจ็ดเดินมันก็หมดเรื่องกันเพราะเรามีจุดพิสูจน์ได้ทุกอย่างว่าพื่อที่พระพุทธเจ้าว่าคนที่จะเป็นประโสดาบันได้ต้องมีศีลบริสุทธิ์คนที่มีศีลบริสุทธนะิ์เนี่ยเขามีความสุขขนาดไหนไปเลือกดูในเทวดา คนที่มีความเคารพในพระพุทธรธรรมระสงค์เขามีความสุขขนาดไหนไปเลือกดูได้บนสวรรค์ไปถามเทวดาแต่ละท่านไปไล่เบี้ยจากท่านว่าท่านมีความสุขขนาดไหนถ้ามีอะไรเป็นปัจจัยที่ราชาเทวิดาถาวายเข้าต่อแก่พระบาเจกพระทธเจ้จาเพียงขันเดียวก็เป็นเทวดานี่เคารพในประสงค์ให้ท่าน ท่านมัตเตุณลีเทพบุตรนึกถึงพระพุทธเจา้านิดเดียวก็เป็นเทวดานี่เป็นผู้ทานในสติกำลังฐานพอใจในพอใจในพระพุทธเจา้าอย่างท่านทรมิกางอมบาศกมีความพอใจในธรรมอยากฟังอยากสดมนอยู่เสมอนี่เป็นธรรมนี่เป็นการเคารพในพระธรรมท่านก็เป็นเทวดาตัวอย่างเห็นชัดได้นคนที่ปราไม้ภพรนตนตไัรตัวตัวอย่างเทวเทวทัตและพระโกกาลิกา บวชได้ชาสมาบัติได้ปัญญาถือตนว่าเป็นคนดีอวดดีแข็งดีกว่าพร,ระพุทธเจ้าเจะข้าบทคิดคดจะยึดอํานาจปกครองสงแทนพระพุทธเจ้าในที่สุดขาวพวกนั้นไปไหนขาวพวกนั้นก็ไปเอเวจีมหารกตัวอย่างมันก็มีอยู่แล้วฉะนั้นการทรงศินเป็นของดีเป็นเทวดาได้เราก็กลับมาตั้งใจทรงศินใก้กำลังใจมันก็มีแล้วการเคารพพระ พระพุทธเจ้าพระธรรมประสงค์เป็นของดีไปสวรรค์ได้เราเห็นตัวอย่างมาแล้วเราก็มาตั้งใจเคารพพระพุทธพระธรรมประสงค์ไม่ต้องใช้แต่ปัญญาพิจารณาอย่างเดียวไปดูเองด้วยตอนนี้ก็มาดูท่านที่เป็นพระอนาคามีท่านตัดการมาคะทิ้งไปท่านตัดปฏิคะทิ้งไปด้วยกําลังใจแบบไหนเราก็าไปถามท่าน ถามท่านดูว่าท่านทําแบบไหนท่านบอกชัดๆพระร่างกายมันสกรปรกนะเธอนะอย่าไปยุ่งกับมันเลยร่างกายผู้หญิงร่างกายผู้ชายที่พอใจก็ว่าสวยสดงามมันไม่มีอะไรมันมีแต่กลิ่นเหม,ม็นมันมีแต่ของโสงโครกน่าสียดสีเอนเราได้ทิพยคุยานมองลงไปได้ยาน ว่าสภาพว่าร่างกายของคนเราที่ต้องการมีความรักกันมันดีแล้วมันชั่วมันเห็นชัดเห็นชัดเห็นท่านนัดเห็นไม่มีอะไรผิดเพี้ยนเห็นเป็นปกติเห็นยังทั้งอยากใจเกียแถ้ามันจะไปรักกันตรงไหน,นก็ตัดได้ทันทีให้ความโกรธความจั่บดี้ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการใด คนมักโกรธตายไปแล้วไปลงนรกมีแต่ความเล่าร้อนใจการตัดความโกรธเส้นได้เป็นพระสกิทาขามีอารมณ์นี้ไม่ใช่ของยากมันจะมาแบบไหนก็ใช้วาจาว่าช่างมันช่างมันช่างมันมันด่าก็ช่างมันมันชงก็ช่างมันจะรวยก็ช่างมันจะจนก็ช่างมันมีมากก็ช่างมันมีน้อยก็ช่างมันหากินตามกําลังความสามารถโดยสมมาชีวะ อย่างนี้มันก็หมดเรื่องมันก็ไม,ม่ไดเ้เปลืองเวลาไม่มีอะไรเป็นเครื่องสะดุดและก็ในการต่อไปถ้าเราจะเป็นพระอราหันต์ก็ถามพระอราหันต์ท่านดูความจริงไม่ต้องถามก็ได้นมีทิพยุคุย,ยานแล้วเป็นเรื่องเล็กเลกเล็กตรงไหนแค่รูประชาะรูประชานดูท่านพระ เทวทัตกระแต่งโกกาลิกะท่านมีรูปฌานได้ได้พิญญาสมาบัติก็เสด็จลงไปเว้อเวจีมหานรกไปนั่งหลงไหลไฟผันเพื่อประโยชน์อะไรถ้าเราจะมานั่งถือตัวถือตนด้วยมานะทิฏฐิแล้วก็รู้แล้วว่าไอ้ตัวไอ้ตนนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราถือเท่าไรลงนรกมากเท่านั้นคนและสัตว์มีสภาวะเสมอกันเพราะคนทุกคนได้เกิดมาในโลกต่างคนต่างก็เคยรวยต่างคนต่างก็เคยจน ต่างคนต่างก็เคยสวยต่างคนต่างก็เคยมีอำนาจวาสนาต่างคนต่างเคยเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายสัตว์ทิเลีฉันมาแล้วต่างคนต่างก็เคยเป็น,นเ,นเ,นเวทดนว,นเเนวดาะพ้ผมมาแล้วไอ้ที่ต้องมาเป็นคนนี่ก็มาตามผลของกรรมน่าจะไปนั่งถือตัวถือตนเพื่อประโยชน์อะไรแล้วก็วางเส้นได้แบบสบายอุเทจอารมณ์ใจที่คิดว่าแค่นาคามีดีมันก็ไม่ดีนะักเพราะมันยังต้องมีกิจ ใช้ทิพยคุยานพิจารณาสักนี้ก็จะเห็นผลว่าไหนไหนเราก็เกิดมาเป็นคนพรพระพุทธศาสนาแล้วก็ไปนิพพานมันสลยหมดเรื่องหมดราวเอาจิตจับเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์เพราะอย่าลืมไปนะลืมบอกไปว่าคนที่ฝึกทิพยคุยานแล้วเริ่มตั้งแต่เข้าถึงโคตรภูยานทิพยคุยานเริ่มมีอารมณ์แจ่มใสตอนนี้เห็นพระนิพพานได้ชัดเจนแจ่มใส แจ่มใสเห็นยังไงเห็นว่านิพานศูญย์ยังงันเลยศู์ด้วยไม่ศูนย์งงยนนทำให้มันถึงเองเมื่อนใดทิพย์เยคุยานแล้วทําจิตเนี้ยเข้าถึงโคตรภูยานเอ้โคตรภูยานเข้าถึงได้ไหมมันเดียวเดียวเท่านั้นเดียวเดียวถึงโคตรภูยานแป๊บเดียวก็ถึงพบะโสดาบันตอนนี้ละสภาวะของทิพย์เยคุยานจะบอกชัดเรื่องสภาวะนิพาน ว่านิพพานมีสภาพศนยญหรือไม่สุญหรือว่าถ้าไม่สุ์อยู่ตรงไหนมีสภาวะเป็นยังไงนี่ตามที่บอกกับบรรดาท่านทั้งหลายไว้แล้วว่าถ้าเราจะคุยกันเรื่องพระนิพพานแล้วก็ถ้าจิตใจของท่านยังไม่เข้าถึงพระโสดาบันอย่าเพิ่งคุยกันเลยเรื่องนิพพานแล้วขอได้โปรดอย่าเดาเป็นอันว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน การทำอารมณ์เข้าถึงสองในวิชาสาที่เรียกว่าทิฏย์ยคุยา,านรือปุเพนิวาสานุสติยานเรายะกลาวกันโดยในใช้กำลังใจได้โดยะลเอียดก็คือยานทั้ง8ประการตามที่เราจะพึงใช้ได้อารมณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเกิดขึ้นมาได้แล้วใ้ก็สามารถทำจิตใจของเราให้ตัดก,กิเลสไป็สมุทเธ,ธตะระหารได้เพราะว่าเราสามารถจะชำระกำลังจิตใจของเราเองให้เข้าถึงจุด เราจะคอยดูใจเขาเรายได้ทุกวันว่าวันไหนใจมีสีอะไรที่สีเลวก็ตำหนิสีดีก็ไม่ควรยับยัง้งทําให้จิตใจเขาเรานี้นั่นมีอารมณ์ผ่องใสมีมีความแจ่มใสแม่งแก้วเป็นประกายพึกจะตลอดเวลาจึงจะชื่อว่าท่านทั้งหลายทั้งหมดโดยทวนนาที่ปฏิบัติมาแล้วในด้านนี้เป็นผู้ทรงวิชาสามหมายความว่ามีอารมณ์เป็นทิพย สามารถะระลึกชาติได้โดยยอดตามที่กล่าวมาแล้วก็มีอาสวะขยายานอรบ,บรรดาพระยาวโยคาวาจราทุกท่านการเวลาที่จะพูดกันก็นหมดแล้ววันนี้เขอขอ,ขอ,อยุติวัตเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิภิพฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บ,บรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี